ไม่กล้า
วอร์มวอร์มฟังนี่แหละ
สามสองหนึ่งไปอ่ะ มาอันนี้ก็พรีเซนเตอร์อีกตัวเนาะพี่ใบเนาะ
ใช่ค่ะก็
ปังปัง
ค่ะก็ฝาก Baby Bright ด้วยนะคะดีจริงๆค่ะ
อุ๊ยฝากเลยเข้าเลยค่ะ
ก็ฝากหน่อยเพราะว่าของดีภูมิใจดูจากสีปากวันนี้นะคะ
เออวันนี้ใช้เป็นสีอะไรฮะ
สีศูนย์สองค่ะ
อ่า
อยากให้ทุกคนไปลองค่ะ มีหลายแบบหลายสไตล์แล้วแต่เหมาะกับทุกคนแน่นอนค่ะ
ความปังอย่างต่อเนื่องพรีเซนเตอร์ก็คือเข้าไม่หยุด
ก็ได้เรื่อยๆค่ะ
ยังไหวอยู่นะคะ
ได้ค่ะ พร้อมทำงานค่ะ
เหลือเหลือส่วนไหนไหมฮะ
มีหลายส่วนเลยค่ะ
ตอนนี้เหลือส่วนไหน
เราติดต่อมาก่อนค่ะ
แล้วผู้จัดการเบรกมืออย่างนี้แบบไม่รับแล้วไม่รับแล้ว
ผู้จัดการบอกว่าไม่รับแล้วหรือเปล่า
เอารวยแล้วเหรอ
เอารับเหรอ
อ๋อรับ
รับค่ะรับอย่าพูดว่าไม่รับอีกนะคะละครหายไปสองปีแล้วนะคะ
เออ
อย่าพูดอีกนะคะ
จริงๆจริงๆอันนี้ไปลงส่วนไหนของบ้านพรีเซนเตอร์ตัวเนี้ย
อืม
ก็ทำงานด้วยใจค่ะ บ้านก็ค่อยๆผ่อนเอา
เออบ้านทำไปเรื่อย
ทำไปเรื่อย
เออ เอาเอาเรื่องไหนก่อนเอาเรื่อง
ๆไม่แล้วแล้วแต่สบายใจเลยค่ะ
อักษรย่อก่อนแล้วกันเออ
ๆอ่
เออ
อาสัญญาเออเขาบอกว่า
า
เรารู้
มีความรักจริง
เออเราคบกับไบร์ทจริงไหมนี่พี่ถามเหมือน
อืม
อุ้ยพูด
ชาวบ้านเลยพี่อยากรู้
อุ้ยถามออกมาเลยเนาะ
ใช่
เออถาม
ไม่จริงค่ะไม่จริงไม่
ชาวเน็ต
ตรงๆ
จริง
ตกใจไหมที่แบบว่า
วิน
จริงๆไหมตกใจไหมที่แบบว่า
อ่ะไบร์ทหรือวินหนูเลือกมาก่อน
อ่ะไบร์ทหรือวินหนูเลือกก่อน
เออ
หนูไม่มีสิทธิ์เลือกใครเลยค่ะ
เฟิร์น
เออ
ไม่จริงเลยค่ะ
ตกใจไหมที่คนเขาแบบเออเชื่อว่าเฮ้ยต้องเป็นใบเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ตกใจนิดนึงเพราะว่าคือเคยร่วมงานกับน้องๆทั้งสองคนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แบบเคยคุยเป็นการส่วนตัวอะไรเลยค่ะ
อืมซึ่งเราก็พอเห็นข่าวใครเป็นคนส่งมาครับแบบเฮ้ยมันมีข่าวนี้แล้วเป็นชื่อเราอะไรเงี้ย
ตอนแรกยังไม่มีคนส่งแต่ทุกคนโทรมา แล้วบางคนก็จะมีแบบแฮแน่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แฮแน่อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
คนแรกๆก็จะงงหน่อยคนหลังๆเริ่มชินอ๋อมาจากเพจใช่ไหมรู้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แสดงว่าไบร์ทก็ได้ดูในคอมเมนต์ที่เขาเดาว่าเป็นใครเป็นอะไร
เออ
เป็นสายเข้าค่ะ เป็นเพื่อนๆแบบบางทีก็ทำไมฉันไม่รู้อะไรเงี้ยเพราะว่ารู้
อ่า
อืม
อะไรอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็ไม่รู้นี่พี่ตกใจ
อืม
ใช่แล้วเพื่อนก็ตกใจเหมือนกัน
ใช่เพราะพี่ตกใจมากเลย
พวกพี่หน้าตาไม่ตกใจเลยนะ
ปลอมมากเลยค่ะ
อืม acting
พี่ก็ฉีดมา
อ๋อโอเค
เออไม่แล้วอย่างนี้เราอะไรนะคะเขาส่งคำถามมาว่าอ๋อแล้วเราเราแบบเราเขาเรียกว่าความเกี่ยวโยงกันอะไรเงี้ยใบเรามีความเกี่ยวโยงยังไงกันเนาะที่แบบเราร่วมงาน
เออกับไบร์ทกับวินอ่ะ
เออ
หรือคนเข้าใจผิด
เอาไบร์ทก่อนเราไปเกี่ยวโยง
เอาไว้ก่อน
กับ
ยังไงก่อน
เออ
กับไบร์ทถ่ายเอ่อ True ด้วยกันค่ะใช่ส่วนกับน้องวินถ่าย
อืม
vivo ค่ะพูดชื่อออกไปเลย
อ่า ก็คือเป็นงานพรีเซนเตอร์
ใช่ ค่ะ
คือจริงๆแต่ว่างานแบบว่าเขาเรียกชีวิตประจำวันไม่ได้มีโอกาสไปกินข้าวไป hang out กันอะไรอย่างงี้
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยกินข้าวไม่เคยเจอกันในงานทำงานสนุกดีค่ะ
ไม่มีไม่มีแบบว่าไปไลฟ์สไตล์นอกรอบกันแบบตีบงตีแบดอะไรอย่างงี้ไม่มี
เออ
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่ไม่เคยคุยอะไรนอกรอบเลยค่ะ
อ๋อ
ก็คือไม่มี contact อะไรกันส่วนตัว
ใช่ก็ทำงานด้วยกันปกติค่ะ
แล้วพอเขามาเดาว่าเป็นไบร์ทเสร็จแล้วเป็นไบร์ทวินเนี่ยทัวร์ก็เลยมาลงเรา เรารู้สึกยังไงบ้างกับทัวร์มาโดยที่ไม่ได้นัดหมายเรา
อืม
ก็
ไม่ใช่หมอชิด
<laughs> ก็เข้าใจค่ะเข้าใจจริงๆไม่ได้ไม่ได้เครียดอะไรอยู่แล้ว
ตามหาไหมตามหาไหมว่าแบบว่าทำไมถึงเป็นทำไมเขาถึงโยงเราต้นตอข่าวมาจากไหนเลย
อืม
แต่เฟิร์นชินแล้วนะบางทีเฟิร์นก็จะเจออะไรที่แบบข่าวที่มันไม่ได้ไม่ได้จริงอะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ตกใจค่ะเข้าใจเข้าใจว่าคือข่าว
เห็นมด เห็นมดดำบอกเราเรางงตรงที่ว่าอยู่ดีก็คนมาตีไปเราแล้วทัวร์ก็มาลงกับเราโดยรู้สึกว่าเรายังไม่ได้พูด
แล้วแม่แม่มดโทรมาเมื่อวานค่ะก็โทรมาแซวว่าตกลงมีหลัวเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อ๋อ
แม่แม่ก็เอากับเขาด้วยไม่มีอะไรเราให้แม่ฟังไปค่ะก็เห็นแม่ก็ไปพูดให้ตั้งแต่ยัง
เออ เออ แม่พูดชื่อเราไปเลย
ใช่แม่พูดเลยแม่นั่นแหละตัวเริ่ม
เออแต่จริงๆแล้วน้องเขาก็ฮอตไม่อยากเปิดใจให้เด็กๆบ้างเหรอคะ
ค่ะ อุ้ย
อืม
เกรงใจน้องๆเขาเนาะให้น้องเขาไปมีอนาคตที่ดี
เออเห็นด้วย
เออ
เห็นบอกว่าตีแบตคนเห็นนี่คือกอดใกล้กันหรือว่ายังไงนะ
ตีแบดกับใครนะคะ
กับไบร์ทอะเหรอ
ไบร์ทกับน้องไบร์ทน้องวินไม่เคยไปตีแบดด้วยเลยค่ะ
เออ
ไม่แต่เขาบอกเราถึงขั้นสาบานเลยนะที่เขาโทรมาแซวอะว่าไม่มีจริงเราสาบานเลยเหรอ
แม่ไม่มีหรอไม่เชื่อสาบานเลยแม่อย่างเงี้ย
เออเอาสาบานอีกทีหนึ่งต่อหน้าไฟไอคอนสยาม
อุ้ยได้นะแต่อย่าไปอย่าอย่าอย่าให้เป็นเรื่องใหญ่เลยเดี๋ยวใหญ่กว่านี้ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะ
มึงเอาขนาดนี้เลยเหรอ เออก็ยืนยันว่าความสัมพันธ์เรา
เออ
ยืนยันยืนยันจริงๆใช่ค่ะเป็นน้องๆเป็นพี่น้องร่วมงานที่น่ารักค่ะแล้วก็ทำงานด้วยกันเฉยๆ
ไม่ ไบร์ทกับวินก็คือแค่เพื่อนร่วมงาน
น้อง
ค่ะ
เราอยากจะฝากบอก
ไบร์ทก็คือยังเป็นสาวโสดอยู่
ยังเป็นสาวโสดค่ะ
เออ
แล้วที่มีคนเห็นว่าแบบว่ารถ รถน้องไบร์ทไปจอดที่คอนโดเราอะ
อ๋อ
น้องใบขับรถอะไรน้องใบยังไม่รู้เลยค่ะ
เออ
ก็คือไม่มีอะไรอย่างนี้เลยเนาะ
ไม่มีแน่นอนค่ะ
คนไปเห็นตาเก่งกันเนาะ
โอ้น้องใบขับรถอะไรพี่ใบยังไม่รู้เลย
ชาวเน็ตชาวเน็ตชาวเน็ต
เอาชาวเน็ตชาวเน็ต
มันโกรธไหมโกรธไหมเวลามันเจอข่าวแบบเนี้ยไปหรือว่าเคือง
ไม่โกรธค่ะไม่โกรธไม่โกรธอืม
ไม่เลย
แต่แต่ว่าแต่ว่าที่เขาเขียนนะมันระบุเลยว่า
ว่าเป็นเราเออ
เออ
ก็ดีค่ะมีเรื่องให้คุยดีว่าปกติก็จะไม่มีเรื่องให้ตอบคำถามอยู่แล้ว
เออ ได้มีคอนเทนต์เนาะ
อืมมีคอนเทนต์บ้าง
เออเพราะว่าพี่ก็เตรียมอีกเรื่องนึงมาคุยเหมือนกัน
เออ
เอาได้ค่ะ
เออ
อ่ะเอานี้เสร็จยัง
อ่ะเรื่องไหนคะน้องนาย
เออที่บอกว่าสร้างบ้านเสร็จแล้วปีหน้าจะพูดเลยสถานะ
อ่าสร้างบ้านเสร็จจะบอกสถานะ
นางพูดของนางคนเดียวไปเอาเรื่องกับนางเลยค่ะ
เอาก็นางบอกว่าบ้านเราทั้งสองคนเสร็จพร้อมกันคือเดี๋ยวผมจะมาบอกสถานะเลยแสดงว่ามันมี
เออ
เออ
การพูดคุยกันหรือยังไงคะใบ
ไม่มีพูดคุยอะไรนอกจากเฮ้ยอันนี้ดีไหมใช้ของอันนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ เห็นเห็นเห็นที่เขาให้สัมภาษณ์ยังว่าเขาไปพูดคำเนี้ยว่าแบบว่าบ้านเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกสถานะ
เห็นเป็นพาดหัวข่าว
เออ
แต่ไม่ได้ดูสัมภาษณ์ค่ะ
ไปแซวหรือไปถามเขาไหมว่าพูดอะไรอะไรยังไง
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยเอาเรื่องกันเลย
หรือว่าที่เราไม่กล้าแซวเขาเพราะว่ากลัวเขาจะดุเรากลับมา
หรอ
ไม่ค่ะไม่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 ได้คิดอะไรมากกว่าก็คือหนูกับนายจะแบบโดนข่าวมาหนูว่าเกินสามปีแล้วนะคะก็เลยค่อนข้างชินกัน
อืม
แต่ก็ต้องต่อไปปีหน้าอีกหนึ่งปีนะ
ทั้งคู่ ได้ค่ะใครพูดก็รับผิดชอบเลยคนนู้น
อืม
เอ
จัดการ
เออ
อแต่ปีหน้าคำตอบจะเปลี่ยนไหมฮะ เป็นปีที่สี่
จริงๆคู่นี้เชียร์ไม่ขึ้นเลยจริง
เออมันไม่ได้เลยเหรอเฟิร์น
มันเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะมันก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ
เออ อุ๊ยตัดบทอย่างนี้เลยเหรอมันเป็นเพื่อน
จริงๆให้พูดว่าอะไรอ่ะ
เบิร์เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นเราพูดแบบขายงานต่องานนะเดี๋ยว
หรือว่าน้องนายมีแล้วหรือว่าเรามีแล้วหรือเปล่า
เออแบบ
ตามอีเวนต์นะ
เช่นเช่นไหนขอยกตัวอย่าง
เช่นแบบว่าโอ้ยอย่างงานหน้าก็ต้องแบบไม่รู้ว่าบ้านเสร็จทันหรือเปล่าเพราะว่าทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเดี๋ยวปี
อ่
เออ
หน้าหนูตอบพร้อมเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
า
อ่ะเดี๋ยวปีหน้าหนูตอบพร้อมไม่
เออ
เออไม่ได้
ได้เลยอ่ะ
อย่าให้มันแสดงเลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าบ้านจะเสร็จเมื่อไหร่ด้วย
เราเป็นนักแสดงคิวทองเราต้องทำได้สิ
เออ
พออย่างเงี้ยเขิน
เออ
เออ
หรือว่าใครคนใดคนหนึ่งมีแล้วหรือเปล่าก็เลยแบบชัดเจนว่าไม่ได้
เกรงใจ
ไม่มีเกรงใจกันเลยค่ะไม่มีหนูไม่มีแล้วก็เท่าที่รู้คือนางก็ไม่มีแต่แต่เดี๋ยวโป๊ะอีกไม่รู้
เออ แต่ก็แค่เป็นไปไม่ได้ขนาดมันแค่แค่มันยังไม่ได้มีการแบบพัฒนาไปถึงขั้นจะมาแบบพูดคุยเป็นฟงเป็นแฟนเนาะ
ไม่มีค่ะ
เออ
แต่ถ้ามีแล้วจะบอกพี่ใช่ไหม
ไม่ได้เรื่องอีกแล้วนะ บอกค่ะ
อ่ะพี่สบายใจแล้ว
ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องอวดเนี่ย
ถ่ายรูปลงเลย
เออ
ได้
ไม่เข็ดเนาะเรื่องอวด
ไม่เอาละ
เอ้ย
ไม่ต้องพูด
อ๋อโอเค
จับมือกันตลอดเวลาให้กำลังใจเหรอ
อื
เออบิดมือน้อง
ม
แต่เหมือนแต่เหมือนเราเข็ดนานไปไหมเฟิร์น
เออ เขาไม่เข็ดที่ไม่ได้ยินเหรอ
หรอไม่เข็ดเลยหรอ
เออเราไม่ฟังไงเรามัวแต่คุย
เออเห็นไหม
เขา
กันน
ปากออกกล้องอีก
ไม่เข็ด
ะ
แล้ว
มึงอะไปเรื่อยค่ะไม่ฟัง
เออเอามาอัปเดตผลงานเห็นถ่ายรูปกับพี่เคน
กับพี่เคนอ๋อไม่ไม่ใช่ผลงานค่ะกับพี่เคนคือหนูกับพี่เคนใช้สถาปนิกคนเดียวกันแล้วบ้านพี่เคนเสร็จแล้วก็พี่พี่เอกสถาปนิกก็เลยชวนไปดูบ้านพี่เคนเฉยๆค่ะก็เลย
เออ อ๋อ อ๋อ
ไม่เกรงใจไป ดูบ้านเขาเฉยเลยค่ะ
ก็เลยไปดูแบบว่าเป็นแบบเป็น inspiration
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะแต่ว่าไม่ได้มีงานมีแบบพี่เขาจีบไปร่วมงานหรืออะไรยังไง
ยังยังค่ะไปขอควรดูบ้านเขาเฉยๆเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็คือกลับมาคิวว่างแล้วหรือว่ายังเพราะเห็นไปออกรายการสามแซ่บบอกคิวเริ่มว่างแล้ว
เริ่มว่างค่ะละครทยอยปิดไปหมดแล้วค่ะ
อืม
ยังยังมีคนมาจองเยอะอยู่เหมือนเดิมแบบ
ตอนนี้ยังยังมีคุยคุยค่ะยังไม่ได้ถึงกับ confirm อะไรค่ะ
อืม
พี่ใบปีนี้พรีเซนเตอร์นี่ทะลุร้อยล้านยังคะรายได้
ไม่หรอกค่ะ
อืมไม่พูดดีก่ว่า
ไม ไม่ไม่ไม่
สรุปอาทิตย์หน้ามีหมาย
เออ ฮะ
อาทิตย์หน้ามีหมาย
ไม่พูด
เราก็ทำงานได้เรื่อยๆราคากันเอง
ได้เรื่อยๆค่ะใช่รักกันเองชอบทำงานค่ะ
เออ มีอะไรไปอีกไหมคะ
โสดตอนนี้โสดยืนยันว่าโสด
โสดเหมือนเดิม
โสดค่ะ
เออปีนี้จะ
ซีซั่นเท่าไหร่ละฮะกี่ซีซั่นละโสดกี่ซีซั่นแล้วนะ
อะไรนะ ยังซีซั่นเท่าเดิมค่ะยังไม่อยากเพิ่มใช่ค่ะ
ซีซั่นสาม ปีนี้จะมีอะไรให้ติดตามบ้างคะขายงานเนี่ยค่ะไป
ก็วันนี้ก็ฝาก Baby Bye ด้วยนะคะแล้วก็พรีเซนเตอร์อันการถ่ายงานต่างๆของเฟิร์นด้วยค่ะส่วนละครอาจจะต้องอีกสักพักหนึ่งค่ะ
อืม อ่าโอเคงานอื่นไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีนะ
ร้องเพลงร้องเพลงไม่ไปเนาะ
โอ้ไม่ได้เขาไม่เอา
ร้องเพลงไม่ได้ยังร้องเพลง
เออ
เขาไม่จ้างค่ะไม่ใช่ไม่รับ
ไม่ได้
อ่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะอินเสิร์ตได้เลยค่ะ
รอบลัด
อืม